สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ มาดู ต้นฝางออกดอกครับ ฝางออกดอกสีเหลือง ใบของฝางนี่ก็จะคล้ายๆกับใบมะขาม ไอ้สูงๆบนยอดก็ออกดอกเยอะครับแต่ว่า ถ่ายไปแล้วมองไม่เห็นครับ วันนี้กิ่งนี้มันห้อยลงมาเตี้ยๆก็เลยเลือก ถ่ายกิ่งนี้ครับ นี่เป็นดอกที่ร่วงโรยลงดินแล้วครับ ดอกฝางก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับ อันนี้เป็นลักษณะของต้นฝาง ตามแถวต้นแถวกิ่งก้านนี่ก็จะมีหนามครับแหลมคม แต่ถ้าลำต้นแก่ๆก็หนามตามโคนต้นก็จะหลุดไปเองครับ ฝางนี่มีอยู่2ชนิดครับ ถ้าแก่น เป็นสีเหลืองอมส้มก็จะเรียกว่าฝางส้ม ถ้าแก่นเป็นลักษณะค่อนข้างมาทางแดงก็จะเรียกว่า ฝางแดงหรือว่าฝางเสน ก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรครับ โดยมากจะเอาไป เจียกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปต้มน้ำ ต้มกินน้ำ เขาว่ากันว่ารักษาเกี่ยวกับพวกโรคไตครับ ก็ไม่รู้จะได้ผล ขนาดไหนนะครับ หรือบางคนเขาก็เอาไปเจียกเป็นชิ้นเล็กๆ ต้มน้ำผสมใบเตยแล้วก็เอาน้ำแข็งแช่ ดื่ม เย็นๆ รสชาติก็จะมีความหอมขึ้นครับ รสชาติของน้ำก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีรสฝาดเจือนิดๆ รสฝาดนี่ก็จะไป ประเภทบรรเทาหรือว่ารักษาแผลในลำไส้หรือว่าแผลในกระเพาะอาหารครับ ครับก็นำมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นฝางกำลังออกดอก สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับป่าเรื่องราวของป่าต้นไม้ป่าดอกไม้ป่าก็ได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ